กูสิไอ้เหี้ย
รอข้างซ้ายก่อนปิดตาข้างซ้ายก่อน เอา
อ่า เดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวมึง
หนึ่ง
เอา
นะ
เดี๋ยวเฮ้ยนับหนึ่งถึงสามดิหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมึงนะ เดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวพี่ทำเอง
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เข้าได้ไงวะ
แม่งทำได้ไงวะ
เออ
แนวขอลบปิดอีกข้างนี้
ว่า
เอา
ขอลบอีกข้าง
อีกค่ะว่า
ว่าข้างอีกข้างนึงมึง
มึงโกง
เออ
มึงโกง
ละ
มึง
กูโกงยังไงอะ
สายตามึงไม่เท่ากัน
ครับ
นี่นี่นี่
เปล่า สายตาไม่เท่ากัน
มึงต้อง พอหนึ่งสองสามมึงต้องแทงอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามึง
เออ
เอ้า
เฮ้ย
ไล่ไปอย่างนี้
มันก็ถูกแล้วอะ
เอาไหม
สายตามึงไม่เท่ากัน
มึง
มึง
เอา
นี่
เอารอข้างนี้เอา
ปิดขวาเอาปิดขวา
ได้
เองฟังพี่ก่อน
เอา
เองฟังพี่นะ
เอาไอ้
อันนี้
มึงจังไรละไอ้
ได้
มันไม่ได้จังไร
สัตว์
ไม่มี
ไม่ใช่เองฟังพี่
เอาหนึ่งสองสาม
ตายฟังพี่เดี๋ยวมึงฟังพี่ก่อน
เออ เอาหลับตา
เดี๋ยวผมกูเสียทรงไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มีผมไม่มี
จังไรไอ้สัตว์
ไม่ใช่เอา
นี่เองฟังพี่พอหนึ่งสองสามมึงต้องไปอย่างนี้ไม่ใช่
เออ
โอ้ยโอ้ยอ
มึงค่อยๆ
เอา
ย่างนี้ก็ทำไม่ได้ถ้าแบบหยิบไปอย่าง
ไล่
เอา
เงี้ย
เอามึงแทงเลย
เออ เอาเออ
เออค่อยๆแทงนี่
เอาให้มึงทำอย่างนั้นได้เอา
มึงเอาหลอดมาไว้ฝั่งซ้าย
เอา เอา
เอามาปิดตาขวามา
เออเอา
เอามึงเอาตะเกียบไปไว้ทางซ้าย
เอาหนึ่งสองสาม
ไอตัวปิด
ปิดได้
ปิดดิ เอามึงอย่าพึ่งดิ
เออ
เอา
ไอ้เหี้ยกูก็แทงเข้าอ่ะ
เอาดีๆดิ
มึงเอาใหม่ดิมึงช้าๆดิใช่ป่ะเขามึงต้องเล็ง
กูยังไม่ได้อันนี้เลยมึงจิ้มไปแล้วนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ ดูอะไรหนึ่ง
มึงให้กูปิดก่อนแล้วมึงค่อยแทง
เนี่ยดู ดู ดูหนึ่ง
เออ
เนี่ยหนึ่งสอง
เอ
เนี่ยเออ
อ
อย่าง
อย่างเงี้ย
เอาปิดเลยปิด
นี้นี่
เออ
เลย
เออพอหนึ่ง
เอา
ปิดเลย
สองแล้วแทง
เอาปีข้างนี้
แม่มึงสโลว์ไอ้เหี้ย
มึงปีข้างนี้
เดี๋ยว
เอาเออมึงปีข้างนี้
ปิดเลย ปิดเลย
เอา
หนึ่งสอง
ไ
ยัง
สามปิด
อ้ตัวปิด
นับดิ
หนึ่ง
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 สอง
สอง
สองสาม
สามเฮ้ย
สาม ไอ้
เหี้ย
เอ้า
มึงเฮ้ยสุด
มันได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่มัน
แล้วก็ไปได้ แล้วมันเป็นบ้านะ ใช่เหรอวะ